เมื่อวานลดลงมาหน่อยนะ หมื่นกว่าราย 19,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยเมื่อวานเนี่ย วันนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะทะลุ 20,000 นะคะ 2.3 หมื่นคนนะคะ 23,000 กว่าคนนะดับเพิ่ม 70 นะเข้าข่าย ATK พุ่ง 24,000 คนค่ะคุณผู้ฟัง นี่คือสถานการณ์โควิดนะ19 รายงานสถานการณ์เบื้องต้นผู้ป่วยใหม่กลับมาทะลุ 2.3 หมื่นราย เสียชีวิตอย่างสูง เผยติดเชื้อเข้าข่าย ATK จำนวน 24,059 ราย นะข่าวประจำวันนี้ค่ะ 16 มีนาคมนะคะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สบครายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ประจำวันว่าเบื้องต้นมีผู้ป่วยใหม่เนี่ยนะรวมทั้งหมด 23,945 รายเฉพาะวันนี้ค่ะจำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศ 23,897 ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ 48 ราย ผู้ป่วยสะสมนะคะ 1,020,000 นะ 1,027,207 ราย นับตั้งแต่ 1 มกราคม 2560 อยู่ประมาณนะคะทั่วประเทศรวมทั้งหมด 221,972 ราย ทั้งนี้สบคจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็นะเป็นตัวเลขอย่างสูงเสี่ยงนะคะนะก็คือผู้สูงอายุไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็มหรือเข็มหนึ่งก็นะหรือจะติดฉีด2เข็มไปแล้ว3เข็มไปแล้วก็ติดได้แต่ว่ารอดนะถ้าฉีดไปบูทเข็ม3แล้วเนี่ยโอกาสรอดมีเยอะนะเพราะว่านะเรามีภูมิต้านทานอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวกันให้มากยิ่งขึ้นนะเมื่อเช้านี่ก็อ่านให้ฟังไปแล้วเนาะ นะก็หลายหลายสิบจังหวัดนะที่มีผู้ป่วยในแต่ละวันเกินร้อย